กับข้าววันนี้ผัดเผ็ดหมูป่าค่ะ ก่อนอื่นตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ และเอาหมูที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นๆนะคะ ลงไปลวก หรือว่าไปต้มให้สุกนะคะทุกคน หลังจากที่หมูเราสุกแล้วเราก็จะนำขึ้นไปพักไว้นะคะ ทำการผัดเผ็ดกันเลย ใส่น้ำมันนะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ สำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็ผัดไปจนหอมแล้วเราก็เอาหมูที่เรารวนไว้หรือต้มไว้นะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็สามารถเติมน้ำได้นะ ถ้าน้ำแห้งนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล กับผงปรุงรส ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยเราก็ชิมดูรสชาติโอเคแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยกระชายนะ ที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็พริกแดง ตามด้วยพริกไทยอ่อนใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราหลังบ้านของเราสดๆเลย ผัดเผ็ดหมูป่าเป็นสูตรของย่าปุ๋มเองนะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ ผัดเผ็ดหมูป่ากินกับข้าวก็อร่อยนะคะ เป็นกับแกล้มก็ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเมนูนี้นะ ก็จะออกเผ็ดๆนะคะทุกคน ดูสีสันน่ากินไหมคะ อย่างที่บอกค่ะ การทำกับข้าวก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดทำแบบไหนหรือกินแบบไหนเนาะ เราก็ปรุงแต่งตามที่เราต้องการนะคะ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ